รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หลักๆแล้วมันก็เป็นเรื่องของความอยู่ดีกินดี
เพราะคนเรามีความต้องการที่ไม่เหมือนกัน
ก็เพราะว่าทุกคนก็ต้องการสิ่งที่ดีที่สุด
ทางออกง่ายๆก็คือลงมือเข้าครัวทำอาหารเองเลยครับ
ดีกว่าใช่กว่า
อร่อยกว่าและเท่กว่า
พลพรรคนักปรุง homecooked ขอต้อนรับเพื่อนๆนะครับเข้าสู่ครัวที่ทำอาหารอร่อยที่สุดเลยครับนั่นก็คือครัวที่บ้านของเรานี่แหละครับและนี่คือพลพรรคนักปรุง homecooked สวัสดีครับ
พลพรรคนักปรุง homecooked
Yakiniku นะครับก็เป็นการปิ้งย่างนะครับสไตล์ญี่ปุ่นวันนี้เราจะดัดแปลงรูปแบบของยากินิกุนะครับให้มาอยู่บนหน้าข้าวเราจะทำยากินิกุด้งครับ ต้นหอมญี่ปุ่นนะครับเราซอยบางๆแล้วก็แช่น้ำนะครับการแช่น้ำก็ช่วยลดความเผ็ดฉุนของตัวต้นหอมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็พักไว้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปย่างตัวเนื้อสัตว์นะครับเดี๋ยวเราจะมาเตรียมส่วนประกอบที่เราจะเสิร์ฟบนหน้าข้าวของเรานะครับพลใช้ถั่วลันเตานะครับซึ่งถั่วลันเตาแบบเนี้ยจะมาในรูปแบบของแช่แข็งเพื่อนๆก็เอามาล้างผ่านน้ำนิดนึงสะเด็ดน้ำแล้วก็ทิ้งที่อุณหภูมิห้องหน่อยนะครับให้เขาคลายความเย็นรวมถึงข้าวโพดข้าวโพดอันนี้ก็จะมาเป็นรูปแบบกระป๋องนะครับต้มสุกมาแล้วระดับหนึ่งครับเดี๋ยวเราจะนำถั่วลันเตาและข้าวโพดตรงนี้นะครับไปผัดให้เข้ากันอย่างง่ายๆนะครับเราจะผัดกับเนยเพื่อใช้โรยหน้าข้าวครับ ปรุงรสอย่างง่ายๆนะครับเราจะเพิ่มความหวานนะครับเป็นความหวานที่มาจากสาเกชนิดหวานหรือที่เราเรียกว่ามิรินนะครับมิรินเนี่ยนอกจากให้ความหวานแล้วนะครับยังเพิ่มกลิ่นหอมให้กับอาหารของเรารวมถึงเขาจะทำให้อาหารของเราเนี่ยครับมีเนื้อสัมผัสที่ดูเงาดูไม่ด้านครับนอกจากมิรินแล้วนะครับพลก็จะปรุงรสให้เค็มอ่อนๆนะครับด้วยเกลือครับ ง่ายๆเท่านี้เลยครับเสร็จเรียบร้อยครับนำออกมาพักไว้ก่อนครับในการทำยากินิกุนะครับเพื่อนๆสามารถใช้เนื้อวัวก็ได้เนื้อหมูก็ได้นะครับวันนี้พลเลือกใช้เป็นเนื้อหมูสไลด์สันนอกนะครับก็จะมาในลักษณะที่เป็นแผ่นบางๆแบบนี้นะครับและเพื่อให้ได้รสชาติแบบยากินิกุนะครับของญี่ปุ่นนะครับเราก็จะใช้ซอสตัวนี้เลยครับซอสตัวนี้เป็นซอสยากินิกุแบบเผ็ดนะครับจะใช้หมักใช้จิ้มหรือจะใช้ ย่างนะครับได้หมดทุกรูปแบบครับเดี๋ยวเรานะครับจะตวงซอสออกมาก่อนนะครับใส่ไว้ในชามผสมครับซึ่งก่อนที่พลจะย่างนะครับเนื่องจากว่าเมนูนี้เราทำในรูปแบบด้งเดี๋ยวเราจะตักข้าวสวยเตรียมใส่ชามไว้เลยครับ วันนี้พลเสิร์ฟกับไข่ออนเซ็นนะครับหลายๆคนที่ชอบทานไข่ดิบสามารถเสิร์ฟกับไข่แดงดิบก็ได้ครับลองทำกันดูครับและนี่ก็คือยากินิกุด้งครับ
ช่วงถัดไปครับมาเอาใจคนรักเส้นด้วยเมนูหมี่คลุกโบราณที่มีวิธีทำแสนง่ายแต่อร่อยแบบฉุดไม่อยู่ครับ
พลพรรคนักปรุง homecook พลพรรคนักปรุง homecooked
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์ตราคิโคแมน ผลิตภัณฑ์เครื่องครัวสเตนเลสสตีลตราหัวม้าลาย หนังสืออิตาดากิมัส
ซันควิกน้ำผลไม้เข้มข้นจากผลไม้แท้กะทิถุงชาวเกาะอย่าลืมแช่เย็นเพราะคั้นจากมะพร้าวสดใหม่
เมนูหมี่คลุกนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทานค่อนข้างง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กหรือว่าผู้ใหญ่เส้นหมี่นุ่มๆลูกชิ้นหมูเด้งๆครับใครได้กินก็ติดใจสูตรนี้นะครับเราจะเพิ่มพริกลงไปเล็กน้อยในน้ำซอสครับเพื่อทำการตัดรสให้เมนูนี้อร่อยสมบูรณ์ยิ่งขึ้นครับโอเคครับผมก็จะทำการเจียวกากหมูก่อนนะครับเพื่อเอาน้ำมันหมูมาใช้ครับเราก็จะได้มีกากหมูกรอบๆเอาไว้โรยหน้าด้วยนะครับนี่เราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กลงหน่อยนะครับแล้วก็ใส่กระทะตั้งไฟได้เลยพอกระทะเริ่มร้อนนะครับผมก็จะทำการเบาไฟนะครับใช้ไฟอ่อนๆนะครับเจียวไปเรื่อยๆตรงนี้เราอาจจะใส่เกลือลงไปได้เล็กน้อยนะครับเพื่อทำการปรุงรส ในระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเตรียมส่วนถัดไปครับช่วงที่เรากำลังเจียวกากหมูอยู่ผมก็จะเอาพริกชี้ฟ้าสีส้มนะครับหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับแล้วเราก็จะโขลก โอเคครับพอกากหมูของเรากรอบนะครับสีเหลืองสวยแล้วก็ตักขึ้นนะครับโอเคเสร็จแล้วนะครับด้วยน้ำมันที่เราเจียวได้นะครับผมก็จะเอากระเทียมของเรานะครับลงไปเจียวต่อเลยนะครับ กระเทียมเราเริ่มสีเหลืองอ่อนๆนะครับผมก็จะเอาขึ้นเลยนะครับเพราะว่านี้เดี๋ยวเราจะแช่กระเทียมไว้ในน้ำมันครับถ้านานกว่านี้เดี๋ยวมันจะไหม้นะครับหรือว่าถ้าใครเอาขึ้นไม่ทันก็อาจจะกรองตักแยกเอาไว้ก็ได้นะครับต่อมานะครับเราก็จะทำการแช่เส้นหมี่ครับลงในน้ำสะอาดครับอย่างอันนี้ผมจะแช่ประมาณแค่ สองถึงสาม นาทีนะครับตรงนี้ให้เราดูที่วิธีทำนะครับอยู่ข้างๆห่อนะครับว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันในระหว่างที่เราแช่เส้นนะครับตอนนี้เรารอสามนาทีเนี่ยเราจะมาทำตัวซอสกันก่อนก็จะเอาตัวพริกชี้ฟ้าครับที่เราโขลกไว้เมื่อกี้นะครับใส่ลงไปน้ำส้มสายชูนะครับอันนี้ประมาณแค่สองช้อนชานะครับไม่ต้องเยอะมากมันก็จะมีน้ำปลาครับซีอิ๊วขาวครับแล้วก็เป็นซีอิ๊วดำหวานนะครับนี่เราก็จะใส่ประมาณหนึ่งช้อนนะครับใครที่อยากได้สีดำๆเข้มๆอาจจะใช้ซีอิ๊วดำนะครับช่วยลงไปนิดนึงก็ได้นะครับแล้วก็ผมจะใส่น้ำมันนะครับที่เมื่อกี้เราเจียวกากหมูเจียวกระเทียมนะครับใส่ลงไปด้วยนะครับเล็กน้อยตั้งไฟให้เดือดครับ พอเดือดดีแล้วนะครับผมปิดไฟเลยนะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวพักให้หายร้อนสักครู่หนึ่งแล้วลองชิมรสชาติดูนะครับปรับตามชอบครับตอนนี้ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับเส้นหมี่ของเราก็นุ่มแล้วนะครับผมก็จะทำการตัดให้เป็นท่อนสั้นๆนะครับถ้าเราไม่ตัดเลยนะครับเวลาที่เราลวกเสร็จมีโอกาสที่เส้นหมี่มันจะพันกันหมดนะครับแล้วก็ทำให้คีบกินลำบากนะครับตอนนี้น้ำเดือดดีแล้วนะครับเราก็จะเอาเส้นหมี่นะครับลงไปลวกตรงนี้ผมก็จะลวกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วินาทีนะครับไม่ลวกนานเพราะว่าถ้าลวกนานแล้วเส้นหมี่เละเมื่อไหร่นะครับมันจะจับตัวเป็นก้อนแล้วก็จะไม่อร่อยนะครับอ่าโอเคประมาณนี้นะครับได้แล้วผมก็จะตักขึ้นเลยนะครับก็พักสะเด็ดน้ำเอาไว้สะเด็ดน้ำเส้นหมี่ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เทใส่ชามผสมก็จะเอาตัวน้ำซอสที่เมื่อกี้เราทำไว้นะครับราดลงไปครับเราก็ทำการคลุกให้ทั่วนะครับตรงนี้สำหรับคนที่ทำปริมาณเยอะๆนะครับบางทีก็อาจจะทิ้งให้หายร้อนจัดๆก่อนนะครับใส่ถุงมือแล้วใช้มือคลุกเลยครับก็จะง่ายตรงนี้ถ้าเมื่อกี้ตอนที่ทำซอสเนี่ยใครไม่ได้ใส่น้ำมันหมูนะครับหรือว่าไม่ได้เจียวกากหมูตั้งแต่ต้นเนี่ยอาจจะใช้เป็นน้ำมันพืชแทนก็มาใส่ในขั้นตอนนี้ก็ได้นะครับตรงนี้เราก็ลองตักชิมดูนะครับสามารถปรุงรสชาติตามที่เราชอบได้เลยนะครับผมก็จะพักเส้นเอาไว้ก่อนนะครับเราจะมาทำการลวกพวกถั่วงอกพวกลูกชิ้นกันนะครับน้ำเดือดแล้วนะครับเราก็ใส่ถั่วงอกลงไป โอเคเครื่องพร้อมแล้วนะครับเราก็ไปประกอบร่างจัดเสิร์ฟกันเลยครับ คราวนี้เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับเครื่องต่างๆนะครับเราก็สามารถเล่นได้ตามใจชอบเลยนะครับจะใส่เป็นหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นหรือจะเป็นเครื่องในต่างๆก็อร่อยเหมือนกันครับ
พลพรรคนักปรุง homecook พลพรรคนักปรุง homecook
สนับสนุนรายการโดย
เทซี่ซอสปรารถนาให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีด้วยการเลือกใช้วัตถุดิบที่ดีในการปรุงอาหาร น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์มีจำหน่ายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านค้าใกล้คุณ
หนังสือแคนดี้แมน
ใหม่น้ำปลาหวานแม่พลอยเครื่องแน่นกุ้งเต็มคำ
ผลิตภัณฑ์ตราแมคคอร์มิค
เวลาที่เราคิดถึงอาหารเม็กซิกันนะครับเมนูที่ลอยขึ้นมาในหัวเลยต้องมีทาโก้อย่างแน่นอนครับและแน่นอนเวลาที่เราคิดถึงทาโก้นะครับเราก็จะต้องคิดถึงเนื้อบดนะครับวันนี้ไม่ใช่ครับเพราะว่าวันนี้เราจะทำทาโก้ในรูปแบบมังสวิรัติทาโก้กะหล่ำดอกย่าง หลังจากที่เราหั่นกะหล่ำดอกเป็นชิ้นๆนะครับเดี๋ยวเราจะล้างผ่านน้ำนิดหนึ่งครับล้างผ่านน้ำเสร็จแล้วเราจะสปินนะครับตัวน้ำออกให้เขาแห้งลงครับ เสร็จเรียบร้อยครับสูตรนี้เราใช้กะหล่ำดอกนะครับอยู่ที่สองหัวเวลาที่เราหั่นออกมาเป็นดอกๆแบบนี้นะครับชั่งน้ำหนักออกมาได้อยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบกรัมครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะใช้กะหล่ำดอกเนี่ยมาแทนเนื้อสัตว์ครับและในการปรุงเพื่อให้ได้รสชาติทาโก้แบบเม็กซิกันนะครับแบบต้นตำรับเลยวันนี้ง่ายนิดเดียวครับเราใช้ทาโก้ seasoning นะครับตัวนี้เป็นของ McCormick ครับทาโก้ seasoning นะครับเขาก็จะรวมเครื่องเทศหลากหลายไว้ในซองเดียวกันเป็นเครื่องเทศที่เอาไว้ใช้ปรุงทาโก้โดยเฉพาะนะครับดังนั้นจึงทำให้เราไม่ต้องวุ่นวายนะครับมาชั่งตวงเครื่องเทศหลายๆอย่างครับเอาละครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันมะกอกลงไปก่อนนะครับประมาณสักสองช้อนโต๊ะนะครับตัวกะหล่ำดอกเนี่ยดูเหมือนเยอะนะครับแต่ว่าเดี๋ยวพอเราไปย่างเขาจะหดลงนะครับจะเหลือไม่ได้เยอะเหมือนที่เราเห็นแบบนี้คลุกเคล้าน้ำมันมะกอกให้เคลือบตัวกะหล่ำดอกนะครับแล้วเราก็จะใส่เจ้า Original Taco นะครับผงปรุงรสทาโก้ตัวนี้ลงไปครับ ในผงปรุงรสทาโก้นะครับเขาก็จะประกอบไปด้วยเครื่องเทศหลายชนิดนะครับหัวหอมนะครับซึ่งถ้าเกิดเรามาทำเองเนี่ยสัดส่วนที่เราตวงเนี่ยอาจจะไม่ได้รสชาติแบบสไตล์เม็กซิกันเหมือนกับที่เขาผสมมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นง่ายกว่าแล้วก็ได้รสชาติแบบเม็กซิกันแท้ๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำเข้าอบครับความร้อนอยู่ที่ สองร้อย องศาเซลเซียสครับเราจะใช้เวลาทั้งหมด สี่สิบ นาทีนะครับและเมื่อผ่านไปครึ่งหนึ่ง ยี่สิบ นาทีให้เรานำออกมานะครับพลิกกลับด้านเล็กน้อยเพื่อให้ตัวกระหล่ำดอกของเรานะครับโดนความร้อนทั่วถึงดีครับ ในระหว่างที่เราอบกระหล่ำดอกนะครับเราจะมาทำกัวคาโมเล่และก็ซาลซ่าแบบง่ายๆกันครับสำหรับกัวคาโมเล่นะครับอะโวคาโดหนึ่งผลครับ นอกจากกัวคาโมเล่นะครับหรือว่าอะโวคาโดครีมนะครับเดี๋ยวเราจะทำซาลซ่ามะเขือเทศแบบง่ายๆนะครับส่วนประกอบก็ไม่กี่อย่างครับหั่นครึ่งมะเขือเทศนะครับเอาส่วนของแกนออกควักส่วนของไส้ออกได้เลยครับ ส่วนประกอบซาลซ่าของเราเรียบร้อยแล้วครับและตอนนี้นะครับกะหล่ำดอกที่อยู่ในเตาอบครบ ยี่สิบ นาทีแล้วครับเดี๋ยวเราจะนำออกมานะครับพลิกด้านเขาเล็กน้อยครับ เสร็จแล้วก็นำเข้าอบต่ออีก ยี่สิบ นาทีครับ พักกะหล่ำดอกของเราให้เย็นลงนะครับในลำดับต่อไปเดี๋ยวเราจะนำแผ่นแป้งตอร์ติญาไปนาบไปทาบบนกระทะให้พอร้อนก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ แป้งตอร์ติญานะครับเป็นแป้งสไตล์เม็กซิกันนะครับเอาไว้ทำเคซิเดย่าก็ได้ทาโก้ก็ได้แบบที่เราใช้นะครับซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยแผ่นเล็กแผ่นใหญ่แล้วแต่เราเลือกเลยวันนี้พลใช้แผ่นเล็กสุดนะครับประมาณหกนิ้วจริงๆแล้วเวลาที่เราซื้อมาเนี่ยนะครับเขาสุกดีหมดแล้วเพียงแต่ว่าก่อนที่เรารับประทานเราก็เอามาอุ่นหน่อยนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็คือทาโก้ในรูปแบบมังสวิรัตินะครับดีต่อสุขภาพสามารถนะครับทำเป็น party food นะครับเลี้ยงกันในหมู่เพื่อนฝูงได้วิธีการทำก็ไม่ยากลองทำกันดูครับ
พลพรรคนักปรุง homecook พลพรรคนักปรุง homecooked
สนับสนุนรายการโดยพาสต้าแอคเนซี่
น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลตรา คิว พี
หนังสือแคนดี้แมนผลิตภัณฑ์ตราทิวลิปธัญพืชและเครื่องเทศตราไร่ทิพย์
มาทำของว่างง่ายๆกันดีกว่านะครับเมนูนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากกล้วยแขกแต่เราจะปรับนะครับจากกล้วยมาเป็นสับปะรดครับเราจะมาทำสับปะรดทอดสูตรง่ายๆอร่อยมากเลยครับเพื่อความง่ายนะครับแล้วก็เป็นระเบียบเท่ากันหมดนะครับเราจะใช้สับปะรดกระป๋องนะครับโดยการที่ว่านำออกจากน้ำเชื่อมซับให้แห้งนะครับแห้งที่สุดเท่าที่เราทำได้นะครับเราก็จะโรยแป้งนะครับอันนี้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับโรยลงไปทั่วๆตัวสับปะรดนะครับพูดง่ายๆครับก็เหมือนการทอดนะครับที่ว่าเราจะชุบกับแป้งแห้งก่อนแล้วก็ค่อยไปชุบแป้งเปียกนะครับโรยเสร็จแล้วนะครับพลิกด้านครับ อ่าแล้วครับแล้วก็พักไว้ก่อนนะครับแป้งทอดสูตรนี้นะครับง่ายๆครับเหมือนสูตรกล้วยแขกเลยครับเราใช้แป้งข้าวเจ้านะครับเกลือน้ำตาลทรายครับเสร็จแล้วนะครับเราจะใช้ใบเตยนะครับในการขยำส่วนประกอบนะครับเพื่อให้เขามีกลิ่นที่หอมเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับพร้อมด้วยกะทิครับผมกะทิเนี่ยใช้เป็นหัวกะทินะครับขยำนะครับเวลาที่เราขยำใบเตยเนี่ยครับกลิ่นหอมของเขาจะออกมานะครับถ้าเผื่อเราแช่ไว้เฉยๆเนี่ยจะไม่ได้หอมมากเท่าไหร่นัก เสร็จปุ๊บเราก็จะเจือจางเขานิดหนึ่งนะครับแล้วก็ช่วยเพิ่มความกรอบด้วยน้ำปูนใสครับใส่ลงไปเลยครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็นำส่วนประกอบของใบเตยนะครับนำออกมาครับแล้วก็ใส่มะพร้าวนะครับอันนี้เป็นมะพร้าวขูดเหมือนที่เราใช้ทำกะทินะครับ สุดท้ายขาดไม่ได้เลยนะครับเป็นเอกลักษณ์ของแป้งสูตรนี้เราจะต้องใส่งาขาวด้วยครับงาขาวก็ใช้เป็นงาขาวดิบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปผ่านการทอดอีกทีหนึ่งวันนี้เราใช้งาขาวของไร่ทิพย์ครับอยู่ในบรรจุภัณฑ์ที่ถูกสุขลักษณะนะครับที่สำคัญเขาก็จะมีพิมพ์วันผลิตวันหมดอายุนะครับอยู่ด้านหลังอย่างชัดเจนนะครับทำให้เรามั่นใจได้ว่างาขาวที่เราใช้เนี่ยครับใหม่แน่นอนครับเราผสมนะครับให้งาขาวกระจายทั่วส่วนประกอบดีครับส่วนประกอบของเราเข้ากันได้ดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะนำสับปะรดมาชุบแล้วลงทอดครับตอนนี้ตั้งน้ำมันได้เลยครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเซลเซียสครับ ในการทอดนะครับก็อย่าใส่ให้ซ้อนกันนะครับคนใส่ทีละห้าชิ้นพอสีเขาสวยดีแล้วนะครับแบบนี้นะฮะเราก็ตักขึ้นมาได้เลย ขั้นตอนของการที่เราคลุกเขากับแป้งแห้งหรือแป้งสาลีนะครับสำคัญมากนะครับจะช่วยล็อกความชื้นของเจ้าตัวสับปะรดเนี่ยนะครับไม่ให้ซึมออกมาตรงตัวแป้งทอดของเราทำให้เขากรอบนานนะครับล็อตแรกนะครับเวลาที่เราทอดเสร็จแล้วเพื่อนๆอย่าลืมช้อนพวกเศษแป้งออกมาด้วยนะครับเอาละครับเราก็จะพักเซตแรกของเราไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปทอดต่อเลยครับรอบที่สองครับ ความอร่อยของตัวแป้งชุบทอดเนี่ยนะครับอยู่ที่เนื้อสัมผัสดังนั้นของเหลวอย่างเดียวไม่พอนะครับแนะนำครับว่าเราจะต้องมีส่วนประกอบของมะพร้าวขูดนะครับแล้วก็ตัวงาซึ่งจะทำให้เวลาที่เรากัดลงไปเนี่ยครับก่อนเจอกับเนื้อสับปะรดนะครับเขาก็จะมีเนื้อสัมผัสที่มีมิติเพิ่มมากยิ่งขึ้นส่วนในเรื่องของการชุบทอดนะครับขั้นตอนของการนำสับปะรดเนี่ยนะครับไปซับด้วยกระดาษให้แห้งดีก่อนนะครับแล้วก็นำไปคลุกเคล้ากับแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับขั้นตอนนี้อย่ากระโดดข้ามครับเพราะว่าเขาจะเป็นเหมือนตัวที่ช่วย บล็อกนะครับไม่ให้ความชื้นของสับปะรดเนี่ยออกมาสู่ตัวแป้งชุบทอดของเรานะครับดังนั้นสับปะรดทอดของเราก็จะกรอบนานครับเสร็จเรียบร้อยครับเวลาที่เราพักบนตะแกรงอย่าซ้อนกันนะครับพักในลักษณะที่เป็นชั้นเดียวแล้วก็ให้เขาสามารถระบายความร้อนได้นะครับพักประมาณสามนาทีก็พร้อมรับประทานแล้วครับ สับปะรดด้านในก็เนื้อฉ่ำมากทีเดียวแป้งด้านนอกก็กรอบๆนะครับลองทำกันดูครับสับปะรดทอดไม่ยากครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ